สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการบันทึกเศรษฐกิจ Economic Journal นะคะ วันนี้วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะ ดิฉันพาคุณผู้ชมออกนอกสถานที่ค่ะ ไปพบบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์บริษัทหนึ่งนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ที่ต้องพาไปพบบริษัทนี้ บริษัทน้ำประปาไทยที่ต้องพาไปพบนะคะ เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนแปลง 2 อย่างค่ะ อันดับแรกคือมีการเปลี่ยนแปลงกรรมการผู้จัดการนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือมีการ rebranding บริษัทใหม่นะคะ จะเป็นอย่างไรนะ คนที่ดิฉันจะพาไปพบเนี่ยไม่ใช่คนอื่นไกลที่ไหนเคยพาไปพบมาหลายครั้งแล้วค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ท่านเคยดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารนครหลวงไทย หลังจากนั้นท่านก็มาอยู่ BMCL วันนี้ค่ะท่านมาดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการของบริษัทใหม่ค่ะ TTW คุณชัยวัฒน์ อุทัยวรรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณชัยวัฒน์
สวัสดีครับคุณเรื่องครับ
คงไม่ต้องแนะนำกันแล้วนะเรารู้จักกันมานานละ ภารกิจใหม่ค่ะคุณชัยวัฒน์ 13 ปีของการตั้งบริษัท TTW แต่ว่าถ้าทำธุรกิจจริงๆ 10 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเข้าไปค้นดูประวัติแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยนะบริษัทนี้มั่นคงมาก
ครับ
ทำกำไรทำปันผลให้ผู้ถือหุ้นเรียกได้ว่ามั่นคงจนเป็นที่น่าพอใจและภารกิจใหม่ของคุณชัยวัฒน์ค่ะ จะทำความมั่นคงดังกล่าวนี้ให้กลายเป็นความมั่งคั่งได้อย่างไรยุทธศาสตร์ของคุณชัยวัฒน์ทำอะไรคะ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่านะครับเมื่อได้รับมอบหมายจาก
ค่ะ
ทางบริษัทให้เข้ามารับหน้าที่เป็นกัปตัน
ค่ะ
นะครับนาวาลำนี้ก็คือวันนี้ก็คือบริษัท TTW
ค่ะ
ชื่อเดิมก็คือ ตัวไทย Tap water
ค่ะ
Supply นะครับวันนี้ก็เปลี่ยนชื่อมาทำให้มีชื่อเป็นสากลมากขึ้น สิ่งแรกๆที่คงจะต้องพูดถึงบอกว่า มองเห็นภาพเลยอย่างที่คุณเรื่องบอกนะครับ
ค่ะ
บริษัทนี้10 ปีที่ผ่านมาทำธุรกิจได้ อย่างยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ
มั่นคงเติบโตแล้วก็มีเสถียรภาพ สิ่งที่ผมน่าจะมาทำประโยชน์ต่อเนื่องมาได้ก็คือ เรามามองภาพนะครับในการบริหารธุรกิจมันเหมือน S curve
ค่ะ
ผู้บริหารคนก่อนหน้านี้ทำไว้อย่างสวยงามมาก curve มันวิ่งขึ้นไปถึงจุดนี้วันนี้เรื่องของน้ำประปาเนี่ย ไม่เป็นรองใครในประเทศไทย
อืมค่ะ
แล้วก็พร้อมจะไปบุกต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าไม่ทำอะไรมีแต่น้ำประปาอย่างเดียวจะทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ก็คงต้องเป็นโจทย์ที่ต้องมาหาคำตอบกัน ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็คงยังไปได้อีกที่ระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่อยากให้มันโตกว่านี้โตอย่างมีนัยยะสำคัญโตอย่างมีคุณภาพและโตอย่างมีเสถียรภาพ
ค่ะ
ผมมองว่าเราต้องหา S curve ที่2มาล็อกต่อ
อ๋อค่ะ
นะครับพอ S curve เนี่ยมาถึงสุด S curve ที่1มันก็อาจจะโค้งลงเรามี S curve ที่2ขึ้นมาก็จะต่อเนื่องไป ผมมองบทบาทที่ผมจะต้องมารับนโยบายจากคณะกรรมการบริษัท มาทำงานร่วมกับทีมงานบริหารทีมงานร่วมกับทำงานร่วมกับเพื่อนพนักงานก็คือมาช่วยกันสร้าง
ค่ะ
S curve ที่
ค่ะ
2ที่จะพาบริษัทให้ก้าวยิ่งใหญ่ขึ้นไปกว่านี้ แล้วก็คงไม่ได้มองแค่ประเทศไทยแล้วครับ
ค่ะ curve ที่สองก็คือ curve ของความมั่งคั่ง ถ้าไม่มองที่ประเทศไทย การ rebranding ครั้งนี้เนี่ยจะไปยังไงคะ
พอ rebranding เปลี่ยนจากน้ำประปาไทยซึ่งบางคนก็เรียกเพี้ยนๆกันไปกลายเป็นน้ำปลาไทยหรืออะไรก็ตอนที่ผมมาในผมได้ยินอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้มาเป็น TTW
ค่ะ
นะครับ เรากำลังจะก้าวสู่ประชาคมอาเซียน
ค่ะ
สิ้นปีหน้าก็เป็นจุดนับหนึ่งอย่างเป็นทางการละ นะครับงั้นก็เราคิดว่าเรื่องของน้ำ คงคุณเรื่องคงได้ยินเขาบอกว่ามีคำพูดเยอะแยะว่าน้ำคือชีวิต
ค่ะ
สำหรับผมแล้วนะธุรกิจน้ำ ก็เป็นหัวใจหนึ่ง ของวงจรเศรษฐกิจของทุกประเทศ
ค่ะ
งั้นเห็นภาพเลยว่าถ้าน้ำ นะครับเป็นน้ำที่มีคุณภาพมันก็มีคุณภาพกับชีวิตถ้าระบบน้ำซึ่งเป็นระบบสาธารณูปโภค มีประสิทธิภาพมีคุณภาพก็คงจะเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างเศรษฐกิจของชุมชนนั้นๆประเทศนั้นๆครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นภารกิจก็คือสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยทำดีแล้วตอนนี้เรากำลังก้าวไปสู่อย่างอื่นเช่นเราจะไปอาเซียน
น้ำตอนนี้บอกว่าเมื่อกี้น้ำชัดเจนแล้ว
ค่ะ
กำลังบอกว่าวันนี้มีหลายคนก็คงถามในใจว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
เพราะว่าเราคงจะไม่ได้มองว่าบริษัท TTW วันนี้จะทำแค่น้ำ
อืม
มีเรื่องธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่นะครับถ้าไปดูใน ต้องใช้คำว่ามอตโต้ ของบริษัทนะครับก็บอกว่าเราอยากจะเป็นบริษัทชั้นนำ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำครบวงจร
ค่ะ
เราจะอยากทำธุรกิจที่เกี่ยวกับพลังงานที่เป็นพลังงานทดแทน
อืม
เราคงไม่ได้ไปพูดพลังงานพื้นฐานอย่างเช่น hydropower
ค่ะ
หรือทำพลังงานจากถ่านหินไฟฟ้าจากลมไฟฟ้าจากถ่านหินอะไรนั้นเราอยากจะทำงานพลังงานสะอาด
ค่ะ
นะครับเป็นพลังงานธรรมชาติอาทิเช่น การผลิตไฟฟ้าจากกังหันลม
อืม
เป็นมีความเป็นไปได้ไหมประเทศไทยเราก็มีภูมิประเทศที่หลายจุดมีลมที่ดีเรากำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่
ใช่ค่ะใช่อืม
เรากำลังดูถึงตัวพลังงานอื่นๆเช่นพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
นะครับวันนี้บริษัท TTW เองก็เข้าไปถือหุ้นอยู่ในยักษ์ใหญ่ซึ่งจะต้องเติบโตต่อไปในเรื่องของพลังงานก็คือบริษัท CK Power
อ๋อค่ะ
TTW ถือหุ้น CK Power อยู่
ที่ลาว
25%
อืม
นะครับนั่นก็คงจะเป็นอะไรที่จะเกื้อหนุนกันสนับสนุนกันในการทำเรื่องของพลังงานสะอาดและอีกเรื่องหนึ่งเรามองว่าวันนี้เราใช้ทรัพยากรธรรมชาติกันเยอะเหลือเกิน
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นผู้ที่มีความแข็งแรงมีความพร้อมทั้งด้านการเงินความพร้อมด้านความรู้และเทคโนโลยีต่างๆเป็นไปได้ไหมที่เราจะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ ต้องใช้คำว่าสิ่งแวดล้อม ที่ไม่เป็นมลภาวะกับสังคม
อืมอย่างอาทิเช่นอะไรคะ
ต้องมาดูว่าถ้าเรามาช่วยเราเก่งจริงเราไปช่วยทำโรงงาน กำจัดขยะ
อืม
เมื่อเร็วๆนี้ที่แพรกษาก็คงเห็นแล้ว
ค่ะที่พระกษา
นะครับว่าเราคงยังไม่มีมาตรฐานไม่มีตัวบทกฎหมายที่รองรับเรื่องสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะเป็นมลภาวะ แล้วก็ถ้าไปเอาไปกำจัดมันก็ต้องแยกชัดเจน
ค่ะ
ขยะให้ความร้อนขยะไม่ให้ความร้อนขยะที่เป็นพิษอะไรต่างๆเนี่ยเราเชื่อว่าเราจะมีความพร้อมแล้วเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่ง นะครับของกลไกที่จะสร้าง สิ่งแวดล้อม ที่เป็นมิตรกับ คน
เริ่มต้นอะไรก่อนดีคะ
เรากำลังสนใจในเรื่องของการกำจัดขยะ
ค่ะ
นะครับซึ่งโครงการกำจัดขยะไม่ใช่ว่า เอาคนไม่ทิ้งเฉยๆนั่นไม่ใช่กำจัด อันนั้นเพียงเก็บสถานที่ไปไว้ที่ที่หนึ่ง
ค่ะ
แต่การที่กำจัดแล้วก็โดยที่ไม่ให้เกิดเป็นมลภาวะสิ่งแวดล้อม นะครับจะทำอย่างไรเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าหรือ มันไม่เหมาะสมที่จะผลิตไฟฟ้าเราจะต้องทำยังไงต่อไปกำลังอยู่ในช่วงของการศึกษาดูประเทศที่เขาพัฒนาแล้วดูประเทศที่เขามีความเชี่ยวชาญด้านนี้อยู่ครับ
ขยะโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าขยะบ้านคะที่พูดถึงหรือว่าทั้งคู่
ต้องบอกว่าตอนนี้เราสนใจติดตามโครงการอย่างเช่นโครงการของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นอยู่ช่วงระยะเริ่มต้นของการเข้าเตรียมโครงการเราก็สนใจถึงความเป็นไปได้เราเคยมีการศึกษา นะครับระบบของการกำจัดขยะ
ค่ะ
นะครับของต่างจังหวัดมาแห่งละแต่ว่าอันนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นบทครูที่น่าสนใจเราคงเอาบทครูนั้นมาปรับตัวเราในโอกาสต่อไป
ค่ะ
ครับ
กำจัดขยะจะเป็นฝันแรกที่คุณชัยวัฒน์จะทำให้กับบริษัทนี้ว่าอย่างนั้น
ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่อะไรที่เป็นเรื่องใหม่ของที่นี่เป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ
ทีมงาน บริหารของบริษัทได้กำหนดวิสัยทัศน์เบื้องต้นไว้อยู่แล้ว
วางแผนไว้แล้ว อืมค่ะ
เราผมเพียงจะเข้ามาดูถึงว่า เทคนิคลี่นะด้านเทคนิคมันเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
Operationally ด้านของการปฏิบัติงานจริงทำได้ไหม
ค่ะ
Financially ด้านของการเงินมันเป็นไปได้ไหม
อืม
มัน feasible ไหม Legally ด้านกฎหมายมันมีอะไรรองรับไหมทำไหม Environmental ด้านของ สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงคือถ้ามัน
ค่ะ
yes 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 เราก็รีบดันเลย
อืม
ก็ความที่เป็นนักการเงินมาร่วม30 ปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เคยจะปล่อยให้เขากู้ไปทำ
อืม
วันนี้ตัวเองจะมาลองทำบ้างก็ข้อมูลเก่าๆที่เคยเรียนรู้มาก็อาจจะเป็นประโยชน์บ้างครับ
แผนที่คุณชัยวัฒน์วางไว้เนี่ยต้องเป็นแผนระยะสั้นปานกลางหรือระยะยาวคะ
ในเรื่องของตัวน้ำที่นี่มีแผนระยะยาวชัดเจนวันนี้บริษัท
ค่ะ
TTW มีแผน 5 ปีที่ทางคณะกรรมการได้อนุมัติในหลักการไว้แล้วนะครับก็คงปรับไปตามสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของแผนที่จะเป็นธุรกิจใหม่ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมพลังงานสะอาดที่ว่าไปหรือการทำธุรกิจที่จะช่วยให้สิ่งแวดล้อมไม่เป็นมลภาวะอันนั้นคงเป็นตัวที่ต้องมาศึกษาอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ว่ามีความเป็นไปได้ด้านเทคนิคไหมด้านปฏิบัติการไหมด้านการเงินไหมด้านการลงทุนไหมด้านกฎหมายไหมด้านสิ่งแวดล้อมไหมครับ
อืม ปรับตัวยากไหมคะคุณชัยวัฒน์จากเดิมที่คุณชัยวัฒน์ได้สมญานามเป็นมนุษย์ผ่าตัด มาทั้งธนาคารนครหลวงไทยนะคะทำไอ้ที่ยุ่งเหยิงเขาให้กลับมาเป็นคนดีแล้วก็ขายต่อไปได้ทำ BMCL นะคะซึ่งมีปัญหาทางด้านการเงินกลับมาแล้วก็เดินหน้าต่อไปได้ไปขยายทางมาทำสิ่งที่ตรงนี้ค่ะเขานิ่งละ เขานิ่งอยู่แล้วแล้วกำลังไปได้ดีแหละเรากำลังจะไปสานต่อทำ S curve ใหม่เนี่ยค่ะปรับตัวยากไหมคะ
ต้องเรียนก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณแล้วก็ขอออกตัวว่าไม่ได้เก่งกาจอะไรนะครับเป็นคนชอบทำงานคนหนึ่ง ก็สมญานามที่มีคนให้มาเป็น หมอผ่าตัดองค์กรก็ขอบคุณนะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่างานลักษณะนี้ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งหรอกที่ทำได้ด้วยตัวเองคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าผมโชคดีไปอยู่ที่ไหนผมมีทีมที่ดีทุกที่
อืม
งั้นก็เลยได้ทำงานใหญ่ๆสนุกๆแล้วก็เป็นผลงานที่น่าพอใจมาหลายงาน
อืม
มาที่นี่ก็ต้องบอกว่านะครับรอบนี้ ไม่ใช่หมอมาผ่าตัดรักษา
ใช่
เป็นหมอมาเสริมสวยให้สวยขึ้น
<laughs>
มาแต่งให้ดูดีขึ้น
ค่ะ
นะครับเขาสวยพื้นฐานอยู่แล้ว
ค่ะ
อาจจะมีไป กระชับไอ้ตัว เซลลูไลท์อะไรเล็กๆน้อยๆบางส่วน
เติมคอลลาเจนนิดหน่อยอืมค่ะ
นะครับหรือเสริมบุคลิกภาพเล็กๆน้อยๆมานะครับก็คือพื้นฐานยังงามอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
แต่นะครับแต่ให้งามให้ถาวรและให้งามแบบดูดีก็มาเสริมตรงนั้นก็ถามว่ายากไหม ผมมองว่าผมเป็นระดับที่เข้ามาบริหารผม
ค่ะ
สำคัญที่สุดก็คือทีม
ค่ะ
และวันนี้นะครับบอกเลยว่า2 สัปดาห์ที่อยู่ที่นี่มามั่นใจจริงๆว่าทีมที่นี่เนี่ยเป็นทีมที่ชั้นเยี่ยมเลย
ค่ะ อืม
นะครับงั้นทีมที่ อยู่ที่นี่ก็คือทีมที่ร่วมกันทำสร้าง S curve ที่1ไปทั้งนั้น
ค่ะ
งั้นถ้าทีมนี้ให้ความร่วมมือเราปรับตัวเล็กๆน้อยๆเราน่าจะสร้าง winning team สำหรับ S curve ที่2ได้ครับ
อืม S curve ที่ 2 จะทำอย่างไรนะคะ การที่จะทำให้นางงามเป็นนางงามจักรวาลทำอย่างไร พักกันช่วง